ไฮนะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง pepperchacha นะคะ ก็วันนี้นะคะมาแต่มือเพราะว่าอยากให้เห็นทุกอย่างแบบชัดเจนนะคะ ถ้าใครติดตามช่อง pepperchacha นะคะ จะทราบว่าชาชาเนี่ยมีแบรนด์คาลิมบ้าเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็สะสมคาลิมบ้าด้วย แบรนด์ของชาชื่อว่า Pepperita Kalimba นะคะ เป็นแบรนด์ที่ใส่ใจเรื่องเสียงสูงเรื่องคุณภาพมากๆนะคะ เพราะว่าชาเนี่ยจะออกแบบเลือกไม้เองเลยนะคะ แล้วก็เลือก setting เองเพื่อให้เสียงเนี่ยออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แต่ว่าทุกตัวนะคะก็ยังเป็นงาน handmade ที่ทำในโรงงานอยู่ค่ะ ในช่องชานะคะจะมีคลิปเกี่ยวกับคาลิมบ้าหลายคลิปเลยนะคะ มีคลิปหนึ่งนะคะก็เหมาะกับมือใหม่มากๆนะคะ ในคลิปนั้นเนี่ยชาชาก็จะแนะนำว่าคาลิมบ้าคืออะไร ต้นกำเนิดมาจากไหนเล่นยังไง กดยังไง basic ทั้งหมดที่ทุกคนเนี่ยน่าจะอยากรู้เกี่ยวกับคาลิมบ้านะคะ ก็ถ้าใครเพิ่งเริ่มนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้นะคะ ส่วนในคลิปนึงนะคะ เป็นคลิปที่คนดูค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นการสอนจูนเสียง หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมจะต้องจูนเสียง คือคาลิมบ้าเนี่ยเขาเป็นเครื่องดนตรี เพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีจะต้องมีการจูนเสียงนะคะ เหมือนถ้าเราเล่นกีตาร์นะคะ เราก็จะต้องเอากีตาร์มาจูนทุกครั้งก่อนที่เราจะเล่นนะคะ เพื่อให้เสียงเนี่ยมันตรงโน้ตเวลาเล่นนะคะ จะได้ไม่ฟังแปลงๆหรือเพี้ยนนะคะคาลิมบ้าพวกนี้นะคะก็เหมือนกันเลยเป็นเครื่องดนตรีเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เล่นนะคะ ก็แนะนำให้จูนก่อน แต่ถ้าเราเนี่ยไม่ได้พกพาไปไหนนะคะ ก็แค่เล่นแล้วก็วางเล่นแล้วก็วางแบบนี้เนี่ยก็สามารถจูนอาทิตย์ละหนึ่งครั้งได้ค่ะ แต่ว่าจริงๆก็แนะนำให้จูนบ่อยๆนะคะ เสียงมันจะได้ตรงโน้ตสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็จะเห็นว่ามี สี่ แบบเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยชาจะมาอธิบายถึงชนิดต่างๆของคาลิมบ้านะคะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนที่อยากได้คาลิมบ้ากำลังงงว่าควรจะซื้อรุ่นไหนดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องเป็นอะคริลิกนะคะ เป็น เพลท แล้วก็เป็น เพลท ไฟฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันทุกแบบเลยค่ะคำถามแรกนะคะก็คือมือใหม่ควรจะเล่นตัวไหนสำหรับชาบอกเลยนะว่าความยากง่ายมันไม่ต่างกัน ไม่ใช่ว่าแบบนี้จะง่ายกว่าแบบนี้หรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าทุกตัว basic เหมือนกันความแตกต่างคือรูปทรงหน้าตาและเสียงเท่านั้นค่ะ คือชาจะบอกว่ามือใหม่สามารถเล่นได้ทุกแบบทุกตัวเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยชอบแบบไหน ทุกตัวที่เช่ามาโชว์นะคะ เป็นของแบรนด์ Pepperita Kalimba นะคะ ก็เป็น Limited Edition หมดเลย ถ้าตัวไหนหมดแล้วก็ไม่ได้ผลิตเพิ่มนะคะ แบบแรกนะคะก็คือ คาลิมบ้า แบบกล่องนะคะ สังเกตง่ายๆเลยก็คือมีรูนะคะ แล้วก็มีความโปร่งอยู่ข้างในนะคะ มันจะไม่ตันก็คือไม้เนี่ยเป็นกล่องนั่นเองค่ะ เสียงก็จะออกตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีรูอีกสองรูเพื่อให้เสียงออกค่ะคาลิมบ้าแบบกล่องนะคะ ก็ทำมาได้จากไม้หลายชนิดเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นไม้มะฮอกกานีนะคะสำหรับชาชาไม่ได้รู้สึกว่าไม้ไหนจะดีกว่าไม้ไหนนะคะ แต่ว่าแค่เราเนี่ยชอบเสียงจากไม้อันไหนมากกว่า อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้คือแบบโปร่งนะคะ มันก็จะมีความหนาหน่อยเพราะว่ามันก็จะมีช่องข้างในให้เสียงเนี่ยก้องกังวานอยู่นะคะ ลักษณะเด่นของคาลิมบาแบบโปร่งก็คือน้ำหนักจะเบา เพราะว่ามันไม่ตันมันมีช่องว่างข้างในนะคะ ส่วนตัวไม้หมอนลิ่มคีย์อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะคะ ก็คือไม้หมอนส่วนมากก็จะเป็นไม้ ลิ่มคีย์ก็จะเป็นเหล็กนะคะ ถ้าใครอยากได้คาลิมบาที่เสียงดังฟังชัดนะคะ ชาแนะนำแบบกล่องเลย เพราะว่าชนิดนี้นะคะจะเป็นชนิดที่เสียงเนี่ยดังและก้องกังวานที่สุดค่ะสำหรับเสียงเฉพาะตัวนะคะ แบบกล่องจะมีเสียงที่กุ้งกิ้งนะคะ แบบมนๆแล้วก็คล้ายๆกับกล่องดนตรีนะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งของคาลิมบาแบบกล่องนะคะก็คือเสียงสูงเนี่ยจะลากไม่ได้ยาวมากนะคะ ด้วยสรีระด้วย setting แล้วก็ด้วยลิ่มนะคะ การจัดวาง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้เสียงสูงที่ลากยาวจะแนะนำแบบ plate ค่ะแม้ว่าเสียงสูงจะลากยาวแบบ plate ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นกล่อง แต่ว่าสำหรับแบรนด์ Pepperita Kalimba นะคะ ก็ได้พยายามเต็มที่นะคะ เพื่อให้เสียงสูงเนี่ย hit note นะคะ จะมีบางยี่ห้อที่ไม่สามารถ hit note ได้ด้วยซ้ำ hit note คือการที่โน้ตเนี่ยเล่นแล้วตรงโน้ตนะคะ เวลาเราเช็คจูนเนี่ย มันก็จะจับโน้ตได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวชาจะลองไล่สเกลสำหรับตัวกล่องให้ฟังนะคะ เสียงมันก็จะมีความก้องกังวานกุ้งกิ้งมากกว่านะคะ แบบกลมๆอะไรแบบนี้นะคะ จะแตกต่างจาก plate นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าชอบเสียงแบบไหนก็สามารถเลือกแบบนั้นได้เลยนะคะ และนี่ก็คือแบบแรกนะคะ แบบกล่องนั่นเองแบบนี้จะคลาสสิกที่สุดนะคะ แล้วก็สังเกตง่ายมากๆ เพราะว่าเขาก็มีลักษณะที่ดูเป็นกล่องนะคะ แล้วก็น้ำหนักก็จะเบาที่สุดในบรรดาคาลิมบาชนิดอื่นๆด้วยค่ะ แบบที่สองก็คือแบบ plate นะคะ ก็คือมันจะเป็นไม้ทั้งชิ้นเลยนะ มันจะตันนะคะ ไม่มีรูไม่กลวง เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักก็จะมากกว่าแบบกล่องนะคะ อันนี้เนี่ยจับถนัดมือมากๆนะคะ ถ้ามันไม่ยาวจนเกินไปแล้วมันไม่กว้างจนเกินไปเนี่ย มันก็จะจับถนัดค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น pink นะคะ ก็สำหรับ plate นะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่าเสียงจะเบากว่าแบบกล่องนะคะ แต่ว่าของ Pepperita Kalimba เสียงจะไม่เบามากนะคะ เพราะว่าชาเนี่ยก็ไม่ชอบเล่นคาลิมบาที่เสียงเบาจนเกินไปค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าแบบ plate เนี่ยเสียงสูงจะลากได้ยาวกว่าแบบกล่องเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองไล่สเกลกันนะคะ อย่างที่ฟังได้ชัดเลยนะคะ ก็คือเสียงเนี่ยจะใสนะคะ ไม่ได้กุ้งกิ้งแบบมนๆอยู่ในกล่องแบบตัวกล่องนะคะ ตัวนี้นะคะก็ทำมาจากไม้ที่มีชื่อว่าบีชนะคะ และนี้ก็คือแบบ plate นะคะ ทุกคนตัวนี้ก็จะเป็น plate ปกตินะคะ ไม่ได้มีเสียบไฟฟ้า หลายๆคนอาจจะเคยเห็นรุ่นแบบนี้นะคะใสกิ้งเลยนะคะนี่ก็จะทำมาจากอะคริลิกนะคะแล้วก็จะมีความหนาซึ่งอะคริลิกเนี่ยจะหนักที่สุดนะคะในบรรดาคาลิมบ้าเพราะว่าด้วยวัสดุแล้วมันหนักนะคะไม้จะไม่หนักขนาดนี้นะคะแม้จะหนาขนาดนี้ก็ตามค่ะลักษณะเฉพาะตัวของอะคริลิกนะคะก็จะเสียงน่ารักนะคะเสียงกุ้งกิ้งแต่ว่าเสียงจะเบากว่าทั้งกล่องไม้และก็เพลทไม้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเราก็ใช้ไม้หมอนเป็นไม้เหมือนกันแล้วก็ตัวลิ่มก็เป็นเหล็กค่ะเดี๋ยวจะลองไล่เสียงให้ฟังนะคะ อะคริลิกก็จะเสียงเบาสุดนะคะ และก็เสียงกุ้งกิ้งน่ารักน่ารักนะคะ รุ่นอะคริลิกนะคะก็จะเหมาะที่จะเล่นเพลงหวานๆค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ความยากง่ายไม่ต่างกันเลย เพราะว่าการเล่นเนี่ยเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราถนัดน้ำหนักไหม เราชอบหน้าตาเขาไหม หรือว่าเราชอบเสียงแบบไหนค่ะ แบบสุดท้ายที่นำมาโชว์กันนะคะ ก็คือเพลทไฟฟ้านั่นเองค่ะ ลักษณะก็จะเหมือนเพลทนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะบอกว่าเวลาเราเล่นแบบไม่ได้เสียบไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือเพลทตัวหนึ่งนะคะ เสียงดังเท่าเดิมเลย แต่แค่เพียงรุ่นไฟฟ้านะคะ ก็จะมีรูให้เราเสียบสาย เดี๋ยวชาจะลองเล่นแบบไม่เสียบสายให้ฟังก่อนนะคะ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าพวกเพลทไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราไม่เสียบไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่มีเสียงเลยหรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่นะคะอย่างที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้เสียงก็จะเหมือนเพลทปกติค่ะโอเคค่ะทุกคนเราจะมาพูดถึงวิธีการเสียบไฟฟ้านะคะรุ่นไฟฟ้านะคะเราสามารถต่อออกลำโพงให้เสียงดังก็ได้หรือว่าเราจะต่อเข้ามือถือเพื่อฟังเสียงให้ชัดเจนขึ้นหรือว่าอัดเสียงให้ชัดเจนขึ้นอันนี้นะคะก็จะเป็นแจ็คที่มากับตัวเครื่องนี่นะคะเราก็สามารถเอาหัวตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยค่ะโอเคนะคะก็เสียบเรียบร้อยลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเสร็จปุ๊บตัวนี้เนี่ยมันใหญ่จังเสียบเข้ามือถือไม่ได้เลยถ้าใครใช้ amplifier หรือว่าลำโพงนะคะก็สามารถเอาตัวนี้เนี่ยเสียบช่อง in ได้เลยนะคะก็คือเป็นเครื่องดนตรีที่เสียบเข้าไปค่ะแต่ถ้าใครอาจจะเสียบเข้ามือถืออาจจะงงว่าเฮ้ยมันใหญ่จังเลยเสียบเข้ามือถือยังไงเราต้องมีตัวแปลงค่ะทุกคนนี่นะคะชาชาก็จะใช้เป็น iRig นะคะ iRig เป็นตัวที่เราสามารถแปลงเครื่องดนตรีเนี่ยเข้าไปในมือถือของเราได้ค่ะจะสังเกตได้ว่าจะมีรูปกีตาร์นะคะจริงๆมันไม่ได้มีแค่ยี่ห้อ iRig นะคะทุกคนมันมีหลายยี่ห้อด้วยมันคือตัวแปลงนะคะคือแต่ละยี่ห้อเนี่ยความดังของเสียงที่เข้าไปก็จะไม่เท่ากันด้วยนะคะตัวแปลงนะคะก็จะมีรูให้เราเสียบนะคะแจ็คตัวใหญ่เมื่อสักครู่นี้แล้วก็อันนี้เลยนะคะถ้าใครเนี่ยใช้มือถือรุ่นที่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ ก็สามารถเสียบตัวนี้เข้าไปได้เลยแต่ถ้าใครใช้รุ่นที่เป็น Lightning หรือ iPhone นะคะก็จะต้องมีตัวแปลงตัวนี้ค่ะเราก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็ด้านนี้เนี่ยเราก็ไปเสียบกับก้น iPhone ของเราได้เลยนี่นะคะเสียบเข้าไปเวลาต่อเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะถ้าเราอยากเสียบหูฟังเพิ่มนะคะก็เสียบเข้าไปที่รูนี้ได้เลยนะคะเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะต้องเอาตัวนี้นะคะเสียบเข้าไปค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เมื่อเวลาเราเสียบนะคะ เวลาเราเล่นตัวนี้มันก็ยังมีเสียงดังนะคะทุกคน เพราะมันก็คือ plate ใช่ไหมคะ เพียงแต่เสียงที่เข้าไปอยู่ในมือถือจะเป็นเสียงที่มีการรบกวนน้อยลงเยอะมากๆนะคะ เป็นการเสียบตรงเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่อัดเพลงจากคาลิมบ้านะคะ หรือว่าอัดวิดีโอแล้วก็เอาเพลงเนี่ยไปใส่ทับวิดีโอค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าตัวแปลงแต่ละตัวเนี่ยความดังของเสียงเวลาเขาแปลงเข้าไปในมือถือเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะเราก็สามารถเลือกรุ่นที่เราชอบได้ หรือถ้าเรารู้สึกว่าเสียงที่เราอัดไปเนี่ยมันเบาไปนะคะ เราก็สามารถเพิ่มเกณฑ์เสียงในแอปตัดต่อของเราได้ค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะในการอัดเสียงคาลิมบ้าก็คือการใช้ไมค์ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไมค์แปะนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะมี Blu Tack นะคะที่อาชาแปะไว้จริงๆมันมี สาม เอ็ม นะ แต่ว่า สาม เอ็ม ก็จะแปะได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะหายเหนียวชาก็เลยใช้ Blu Tack ค่ะ นี่นะคะเป็นกาวดินน้ำมัน เราก็แปะลงไปที่ตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้เขาจะรับการสั่นสะเทือนหรือ vibration เวลาเราเล่น ตัวนี้ชาก็ได้มาจากคาลิมบ้ายี่ห้อหลิงติงนะคะ แต่ว่าก็หาซื้อได้นะคะ เราก็จะเสียบแบบนี้อึ๊บ step ที่หนึ่ง อันนี้สายยาวมาก ตรงปลายมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเสียบออกลำโพงได้เช่นเคยเลย หรือจะเสียบเข้ามือถือ นี่นะคะ เราก็สามารถเสียบเข้าไปได้ เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะตัวนี้นะคะไม่เกี่ยวว่าคาลิมบ้าจะไฟฟ้าหรือไม่ไฟฟ้าจะเป็นคาลิมบ้าแบบไหนชนิดไหนเราก็สามารถแปะตัวนี้ได้ค่ะ อย่างคาลิมบ้าตัวนี้เป็น plate นะคะ เราก็สามารถแปะได้เลยนะคะ มันก็จะจับแรงสั่นสะเทือนค่ะ แต่ว่าช่าจริงๆอ่ะชอบแปะตรงกลางนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยได้เสียงจากทั้งสองข้าง balance กันหรือว่าแบบพอดีกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองอัดเสียงจากไมค์อันนี้ดูนะคะ ก็ถือว่าเป็นการขยายเสียงได้อย่างดีเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือการรีวิวคาลิมบ้าทั้ง สี่ ชนิดนะคะ แบบกล่องแบบ plate นะคะ แบบ acrylic plate แล้วก็แบบ plate ไฟฟ้านะคะ คือจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ ชอบเสียงแบบไหนหน้าตาแบบไหนก็จัดได้เลยนะคะ มันไม่มีเกี่ยวว่าแบบไหนจะยากหรือจะง่ายกว่านะคะ เพียงแต่ข้อดีข้อเสียก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยหน้าตาดีสวยใสกิ้งน่ารักมากนะคะ แต่ว่าเสียงก็จะเบาน้ำหนักก็จะหนักที่สุดนะคะ ถ้าใครข้อมือแข็งแรงก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครที่อาจจะข้อมือเล็กเป็นเด็กมือเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกหนักนะคะ ยังไงก็ลองเลือกกันดูนะคะว่าชอบแบบไหนสำหรับชานะ ชาชอบสุดคือแบบ plate นะคะ เพราะว่าแบบ plate สามารถเล่นเสียงสูงได้ลากยาวนะคะ แล้วก็เสียงเนี่ยใสด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันไม่หนักจนเกินไปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะทราบว่าแบบไฟฟ้าแบบกล่องหรือแบบ plate เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอฝากแบรนด์ Pepperita Kalimba ของชาไว้ด้วยนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ Facebook นะคะ Pepperita Kalimba ค่ะ ไปแล้วนะคะ อยากดูคลิปอะไรอีกก็บอกด้วยนะ บ๊ายบาย